สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดวงเฉพาะกิจ เย้ มาจ้ามาจ้ามาจ้างวดสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูดวงเฉพาะกิจวาร์ปนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง หรือปุ่มตรงนี้กดให้ครบนะคะ หัวใจเม้นบันทึกคลิปกดแชร์ กดแชร์ กดแชร์ กดแชร์นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เราก็มีหลาย ๆ ช่องทางนะคะ ให้ท่านได้เลือกสรรนะคะช่วยตามนี้เลยจ้า อย่าลืมเข้าไป follow กันด้วยนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะทำการเปิดดวงเฉพาะกิจในวันที่ 30 ธันวานะคะ ส่งท้ายปี 2566 รับปีมะโรงนะคะ ขอให้ท่านนะคะ ทุกคนเพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์ ท่องนะโมตัสสะ3จบ เราจะใช้ไพ่1ใบเป็นตัวเล่าเรื่องแบบฟันโชะฟันโชะฟันโชะแบบฟันตรงๆว่าดวงชะตา 30 ธันวานี้จะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์จ้า อังคาร พุธ พฤหัส พี่ศุกร์ พี่เสาร์ อาทิตย์ วับมาเรียบร้อยนะคะ มา 30 ธันวานะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ดวงเฉพาะกิจ ดวงเฉพาะกิจ ส่งท้ายสิ้นปีนี้ 30 ธันวาโป๊ะโอ้ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไป คุณเอาไป ปั๊บ 5 คะแนนจ้า เพราะบอกก่อนนะคะ สาวกที่เกิดวันจันทร์ไม่ใช่ว่าไม่มีโชคนะ แต่ได้แค่ 5 คะแนน เพราะว่ามันมีโชคแบบ basic basic มาแบบเอื่อยๆอ่อยๆ แต่เรื่องงานยังถือว่า very good นะคะ เช่นบางคนค้าขายก็มีการจัดขนมไปเลี้ยง ปีมงปีใหม่นะคะ เขาเรียกว่ามีในลักษณะงานเหมาค่อนข้างเยอะกว่าโชคกว่าลาภนะคะ ส่วนตัวเอางานเอาเงิน เงินจากการทำงานเอาแง่ๆดีกว่านะคะใครที่เกิดวันจันทร์พิมพ์ดีกว่าว่าเงินได้จากงาน งานได้จากเงินนะคะ สาธุนะคะ โชคลาภพอมีเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แบบฟันตรงๆตัวเดียวจบๆนะจ๊ะที่รักจ๋า ต่อนะคะ วันอังคารอังคารโป๊ะโอวันอังคารนะคะ คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไปคุณเอาไป จุ๊บ7คะแนน คนเกิดวันอังคารนะคะ ตอบตรงๆนะคะ ว่าโชคลาภคุณได้ถึง 80% นะคะ เลขใกล้ๆตัวนะคะ คณิตศาสตร์ใกล้ตัวเช่นนะคะ ใบเสร็จอย่างเงี้ย หรือว่าเจอเลขที่บอกขับรถไปเจอเลขตรงนี้ซ้ำๆหรือเวลาคิดเงินตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ยทำไมเจอเลขนี้โดนตาโดนตาโดนตาโดนใจ F ตัวนั้นเลยนะคะ ใครเกิดวันอังคารพิมพ์มาเลยนะคะว่าโดนตานะคะโดนใจก็ได้หรือต้องตาต้องใจก็ได้ถ้ามันพิมพ์ยากต้องตาต้องใจก็ได้นะคะ เงินได้จากโชคเยอะได้กับลาภเยอะได้จากการทำงานเยอะเอาให้ได้เอาให้เดินส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบฟันตรงๆจ้า วันพุธวันพุธวันพุธโป๊ะโอ้ว้าววันพุธนะคะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปะ7คะแนนค่ะ ต่อก่อนนะคะวันพุธคุณได้ไพ่ The Magician นะคะบอกได้เลยว่าโชคลาภสูงถึง 90% นะคะเพราะว่าโชคลาภดีดนิ้วแปรเปลี่ยนเป็นของค่ะ เขาเรียกว่าคนเกิดวันพุธคุณจะมีโอกาสได้ F ของซื้อของที่ถูกใจมากๆเช่นราคาป้ายแดงอาจจะโอ้โหลด70 80 90แล้วเป็นตัวที่บอกอ๋ออยากได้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 ได้แน่นอนได้แน่นอนฟันตรงๆนะคะหรือใครที่กำลังรอคอลเลคชันแบบลดราคาลดแลกแจกแถมได้นะจ๊ะบอกเลยว่ากระเป๋าตังค์สั่นแต่กลายเป็นว่าเงินที่ได้เป็นเงินจากโชคกับลาภก็เลยไม่เข้าเนื้อค่ะใครเกิดวันพุธพิมพ์เลยจ้ะว่าไม่เข้าเนื้อโชคดีนะมีคนออกให้พี่ๆออกให้เทวดาครูบาอาจารย์เขาให้คุณแล้วเอาให้ได้เอาให้โดนเอาให้อยู่นะจ๊ะที่รักจ้ะฟันตรงๆจ้า พฤหัสพฤหัสพฤหัสนะคะพฤหัสนะคะเปาะโอ้พฤหัสนะคะคุณได้ไพ่ The World คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณไปป๊อป6คะแนนจ้า คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ดีดนิ้วปุ๊บเปลี่ยน mindset ตัวเองก่อนเพราะวันพฤหัสช่วงนี้ตอแต่เหนื่อยโอ้โหเหนื่อยปั่นงานปั่นเงินอยู่ที่ mindset ความคิดตัวเองนะคะพิมพ์มาเลยนะคะใต้คอมเมนต์ว่าคิดดีทำดีคิดดีได้ดีคิดดีได้ดีคิดดีทำดี คิดอะไรคุณจะได้อย่างนั้นอย่าคิดลบเด็ดขาดนะช่วงนี้จนถึงสิ้นปีห้ามคิดลบเด็ดขาดคิดดีได้ดีคิดเงินได้เงินคิดคู่รักได้คู่รักคิดรถได้รถคิดบ้านได้บ้านเอาให้ได้เอาให้โดนเอาให้อยู่นะจ๊ะที่รักจ๋า ฟันตรงๆจ้าโอ้โหคิดดีๆเด้อคิดเลยค่ะว่าจะได้เงิน100 ล้านก็จะได้นะจ๊ะว้าว very good พี่วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์เปาะโอ้ โอ้ไม่ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์นะคะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปป๊าบ3คะแนนจ้า30 ธันวานี้นะคะคนที่เกิดวันศุกร์นะคะคุณได้ไพ่8ดาบคืออะไรเครียดทำไมถึงเครียดงานทำไม่ทันเรื่องของเรื่องโอ้โหโดนเจ้านายสั่งงานแบบยับนะคะก่อนปีใหม่เนี่ยเหมือนวันหยุดเทศกาลเหมือนไม่ได้หยุดนะคะเพราะว่างานมาตุบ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 ทำเสร็จส่งทำเสร็จยัดทำเสร็จโดนอ๋อทำให้คนเกิดวันศุกร์บอกเลยว่าโคตรเหนื่อยเหนื่อยโคตรโคตรนะคะใครที่เกิดวันศุกร์นะคะพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะว่าเป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้ตัวเองอะไรแบบนี้นะคะเพราะกำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจกับตัวเองนะคะมันก็เลยทำให้คนเกิดวันศุกร์อารมณ์เสียอารมณ์วินอารมณ์หมดใจและไม่อยากจะเล่นค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเหนื่อยสุดๆฟันตรงๆจ้า สาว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 เปาะโอ้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์นะคะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปป๊าบ4คะแนนจ้า ไม่ใช่ว่าคนเกิดวันเสาร์ไม่มีโชคไม่มีลาภนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าตามวันศุกร์ไปเหนื่อยงาน <laughs> เหนื่อยงานเหนื่อยบริวารเหนื่อยคนรอบๆข้างกลายเป็นว่าพูดค่ะ พูดไปแล้วพูดไปอีก คนเกิดวันเสาร์บอกโกงๆนะ บอกโกงๆและบอกตรงๆนะคะว่าห้ามแช่งใครเด็ดขาด เพราะคุณได้ไพ่ควีนถือดาบคือคำพูดจะอยู่ในหมวดของการประกาศสิทธิ์พูดได้เงินได้เงินพูดได้ทรัพย์ได้ทรัพย์แต่กลายเป็นว่าพูดที่จิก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 อย่านะจ๊ะที่รักจ๋าถ้าคิดอยากจะด่านอยากจะวากอยากจะบูหรือว่าอยากจะพ่นไฟฟึบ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 ต้องค่อยๆนับ1 ถึง 100ไปเลยใครเกิดวันเสาร์พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะว่าใจเย็นๆใจเย็นๆไว้ก่อนนะจ๊ะเพราะว่าถ้าคุณใจเย็นๆทุกอย่างตกผนึกนะคะและพูดสิ่งที่ดีๆคุณถึงจะได้รับโชครับทรัพย์และก็ได้การบริหารงานที่ดีแบบฟันตรงๆจ้า สุดท้ายในสุดวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์โป๊ะโอ้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์จ้าคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ7คะแนนจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์นะคะบอกได้เลยนะคะว่าชีพจรไม่อยู่กับที่แล้วก็เดินทางไปไหน มาไหนปลอดภัยนะคะทั้งขาไปและขากลับนะคะถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพแล้วก็ทุกๆวันเช่นกันให้คุณถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพเพราะผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์นะคะทะเบียนรถจะให้โชคให้ลาภนะคะพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยว่าเดินทางรวยค่ะเดินทางและรวยอะไรประมาณนี้นะคะทะเบียนรถให้โชคให้ลาภอาจารย์ใบนิดนึงดิดนิ้วให้ รถคันสีเข้มๆค่ะไม่ว่าจะเป็นรถคันสีดำนะคะหรือว่าอะไรที่เป็นโทนสีเข้มๆคันนั้นแหละให้โชคให้ลาภคุณนะจ๊ะฝากกันด้วยนะจ๊ะฟันตรงๆจ้า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงเฉพาะกิจของผู้ศรัทธาที่เกิดจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์ประจำส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่งวดสุดท้ายของปี30ธันวานี้ผู้ที่มีโชคมีลาภนะคะอาจารย์ก็ยังเองเก่งนะคะอังคารพุธพฤหัสมี3วันนี้ยังมีส่วนวันจันทร์ก็รู้สึกว่าก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองหน่อยส่วนวันศุกร์กับวันเสาร์ก็เบาๆนิดนึงค่ะแล้วก็วันอาทิตย์ก็ยังพอมีอยู่ในเลท3วันนี้อังคารพุธพฤหัสอาทิตย์เนี่ยเลท3วันนี้4วันนี้สวยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์นะคะแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์ของท่านอวยพรให้องค์พ่อพระพิฆเนศอวยพรนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังและก็มีอะไรในลักษณะของสายมูเตลูหรือว่าการดูดวงก็อย่าลืมนึกถึงคำว่าคเนชาพันล้านนะคะวันนี้อาจารย์ซันก็ไปกันก่อนนะคะพี่หมอไปกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย